สุกแล้วค่ะ อืม อร่อย อร่อย สวัสดีค่ะ พี่น้องที่ทุกคนทุกคนค่ะ วันนี้ป้าดาจะพามาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะพี่น้อง หน่อไม้สับมาจากกอค่ะ ไม้ไผ่กิมซุ่งค่ะ แกงใส่ข้าวเบียร์แซ่บๆค่ะพี่น้อง ค่ะวันนี้จะได้ไปเพ้นค่ะ แบ่งไปเพ้นน้ำค่ะพี่น้อง ต้มให้เซาขมก็หน่อยค่ะเนาะ ผักก็มีแค่นี้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ผักขะแยงพี่ตู้เนาะค่ะ นี่ใบหวานไผ่เนาะค่ะยอดหวานไผ่ นี่ผักกระจร นี่เห็ดประดับต้มใส่ตู้เย็นไว้ค่ะเราจะมาแกงใส่เห็ดปลาค่ะพี่น้อง ไปร่วมเนาะค่ะเนาะ แกงแซ่บๆจ้า ใส่หน่อไม้ค่ะ แกงหม้อใหญ่ค่ะ เอาไปวัดด้วย ไปทำบุญตักบาตรด้วยค่ะ หวานรัวค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดค่ะ อืม แซ่บเหมือนกันนะคะพี่น้อง อืมหอมหอม หอมอร่อยอร่อยนะคะ เผิงนะคะพี่น้อง ปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า นัว ผงนัวค่ะ โอ้ แซ่บค่ะพี่น้องหัวรัวเลยค่ะ วันนี้รสจัดมาก สุกแล้วค่ะ อืม อร่อยอร่อย ใส่ผักค่ะพี่น้อง สารพัดผัก นี่ ใส่เยอะๆหอมดี สมุนไพรล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ผักจุๆเลย มามาค่ะคนละถ้วยละถ้วยค่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บสุดๆเลยค่ะมื้อนี้ เบียร์อ้วนรัวนั่นแหละค่ะพี่น้อง จ้าจ้า ทำบุญน้ำค่ะพี่น้องค่ะ อ่าสุกแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนี้ด้วยจ้า อาดเดือดเดือดบัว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  อ่ะคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า